คำคมประจำวัน ยาเสพติดทำลายมนุษย์ ปากากบาททำลายชาติ เอ๊ะ ปากาบาทคืออะไรนะ หรือว่าจะหมายถึง เตรียมตัวบินแล้วหนึ่ง 10 อันดับผู้นำประเทศ แต่ละประเทศได้เงินเดือนเท่าไหร่ มีลุงแถวบ้านด้วยนะ ตะโล ผู้นำประเทศถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากๆ เพราะว่าจะเป็นคนที่ชี้ทิศทางว่าประเทศจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน ประเทศจะล่มจมหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับผู้นำนั่นแหละ แล้วผู้นำแต่ละประเทศได้เงินเดือนคนละเท่าไหร่ ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะ กด Subscribe ให้แอดด้วยล่ะ ถ้าพร้อมดูกันแล้วไปดูกันเลย 10. ลีเซียนลุง ประเทศสิงคโปร์ นายกรัฐมนตรีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ เป็นตำแหน่งประมุขฝ่ายบริหารและหัวหน้ารัฐบาลของสิงคโปร์ แต่งตั้งโดยประธานาธิบดี โดยตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีมาตั้งแต่พ.ศ. 2502 ในช่วงที่สิงคโปร์ได้รับสิทธิปกครองตนเองจากอังกฤษ และเพื่อนๆรู้หรือเปล่าล่ะว่าลีเซียนลุงเนี่ยเขาสามารถพูดภาษาอังกฤษ ภาษามาลายู ภาษาจีน และภาษารัสเซียได้ ประวัติเขาเนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ จบมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์จากประเทศอังกฤษสาขาคณิตศาสตร์ จบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็ต่อโทที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา โดยเงินเดือนโดยประมาณตกอยู่ที่ 4,516,635 บาท 9. โรดริโก ดูเตเต้ ประธานาธิบดีแห่งฟิลิปปินส์ โดยเขามักจะถูกเรียกด้วยชื่อเล่นว่า ดีกง เป็นนักการเมืองและทนายความชาวฟิลิปปินส์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีแห่งฟิลิปปินส์คนที่ 16 ตั้งแต่ปี 2559 เขาได้ลงสมัครรับเลือกเป็นประธานาธิบดี ได้รับชัยชนะเสียงมากกว่า 13.2 ล้านเสียง คิดเป็น 38.72% ภายหลังที่เขาได้รับเลือกตั้ง เขาก็ประกาศใช้นโยบายที่ค่อนข้างรุนแรงในการกวาดล้างอาชญากรรมไปให้หมด และเงินเดือนโดยประมาณตกอยู่ที่ 244,009 บาท 8. อิมาอิล ซับลี ยามกบ แห่งประเทศมาเลเซีย เป็นนักการเมืองชาวมาเลเซีย ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของประเทศ เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และยังมีตำแหน่งอื่นๆอีกมากมาย โดยเอสมาอิลได้รับตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งมาเลเซียในวันที่ 21 สิงหาคม ปี 2564 หลังจากที่นายกคนเก่าลาออกเนื่องจากปัญหาระบาดโควิด -19 โดยเงินเดือนโดยประมาณตกอยู่ที่ 170,139 บาท 7. โจโค วิโดโด ประธานาธิบดีแห่งอินโดนีเซีย เขาเป็นประธานาธิบดีคนที่ 7 และคนปัจจุบันของประเทศอินโดนีเซีย เคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีกรุงจาการ์ตา และได้รับการเลือกตั้งในวันที่ 9 กรกฎาคม ปี 2557 โดยเงินเดือนโดยประมาณตกอยู่ที่ 146,059 บาท 6. โยชิฮิเดะ ซุงะ อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น เขาเป็นนักการเมืองชาวญี่ปุ่น อดีตเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น เป็นหัวหน้าพรรคเสรีประชาธิปไตย ซุงะถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ในยุคเรวะ แต่ล่าสุดในวันที่ 3 กันยายน ปี 2564 สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า โยชิฮิเดะ ซุงะ จะลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น หลังที่ขึ้นตำแหน่งนี้มาเพียง 1 ปีเท่านั้น แล้วลุงที่อยู่มาเป็น 7 ปี 8 ปีไม่คิดจะลาออกบ้างหรือไงอ่ะ ไม่ได้กล่าวถึงใครนะ โดยเงินเดือนโดยประมาณของนายกญี่ปุ่นตกอยู่ที่ 533,079 บาทนั่นเอง 5. บอริส จอห์นสัน อเล็กซานเดอร์ บอริส เดฟาเฟล จอห์นสัน เป็นนักการเมืองชาวบริติช ดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร โดยเขาเคยดำรงตำแหน่งเป็นนายกเทศมนตรีกรุงลอนดอนในปี 2008 ถึงปี 2016 นอกจากนี้บอริส จอห์นสันยังมีส่วนสำคัญมากในการกำหนดนโยบายเสรีทางการสังคม เศรษฐกิจต่างๆ และเขายังเป็นพวกชาตินิยมอีกด้วย ที่สำคัญเขาเป็นหนึ่งในผู้สนับสนุน Brexit คนสำคัญ หรือเรียกได้ว่าเขาเป็นคนที่สนับสนุนเอาอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปนั่นเอง โดยเงินเดือนประจำตำแหน่งตกอยู่ที่ 525,442 บาทนั่นเอง 4. วลาดิเมียร์ ปูติน ปูตินเป็นนักการเมืองชาวรัสเซียที่ดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนที่2และคนปัจจุบัน โดยปูตินชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในปี 2000 และปี 2014 และเขาได้รับเลือกตั้งกลับมาเป็นสมัยที่2 และคนปัจจุบันเรียกได้ว่าอยู่ยาวนานเหลือเกิน นอกจากนี้ปูตินได้รับชื่อเสียงว่าเป็นผู้ที่นำพาเสถียรภาพทางการเมืองในระหว่างการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของเขา เศรษฐกิจของรัสเซียเติบโตเป็นแบบก้าวกระโดด ความยากจนลดลง 50% โดยเงินเดือนประมาณตกอยู่ที่ 399,454 บาท 3. สีจิ้นผิงแห่งประเทศจีน สีจิ้นผิงเป็นนักการเมืองชาวจีน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน เป็นประธานาธิบดีสาธารณรัฐประชาชนจีน และประธานกรรมาธิการทางการทหารส่วนกลาง บางทีเรียกว่าผู้นำสูงสุดของจีน โดยเงินเดือนของผู้นำจีนตกอยู่ที่ 57,754 บาท แน่นอนฟังไม่ผิดหรอก 57,754 บาท แน่นอนว่ายิ่งได้น้อย ยิ่งเสียภาษีน้อย ยิ่งดีนะเนอะ 2. โจ ไบเดน โจเซฟ โรบิเนต ไบเดน จูเนียร์ หรือโจ ไบเดน เป็นนักการเมืองชาวอเมริกัน และเป็นประธานาธิบดีคนปัจจุบัน หลังจากชนะการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีในปี 2563 ในอดีต โจ ไบเดน เคยดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ 47 ในระหว่างปี 2552 ถึงปี 2560 และปัจจุบันอยู่ในสังกัดพรรคเดโมแครต โดยเงินเดือนของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคร่าวๆตกอยู่ที่ 1,101,455 บาท 1. ประยุทธ์ จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา เกิดเมื่อวันที่ 21 มีนาคม ปี 2497 ชื่อเล่น ตู่ และหลายๆคนเรียกว่าลุงตู่ บางคนก็เรียกว่าบิ๊กตู่ แต่บางคนก็เรียกว่าเป็นอย่างอื่นนะ เป็นนักการเมืองและทหารบกชาวไทย หัวหน้ารักษาความสงบแห่งชาติ หรือคสช.ซึ่งก่อการรัฐประหารในประเทศไทยในปีพ.ศ. 2557 ปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยคนที่ 29 และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันอีกด้วย และเงินเดือนของนายกประเทศไทยตกอยู่ที่ 35,590 บาท ก่อนจะจากกันไปอยากบอกอะไรแอดอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ กดไลค์ให้แอดด้วยล่ะ และเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ